สูงโปร่งละหงขาวสง่างามเหมือนพระเอกหนังไทยของแท้ ในนามเอกรังสิมันครับผลงานเพลงคนสวยโอ้ขออภัย
ใจเย็นๆค่ะ
ไม่น่าพลาดเลยต่อได้ไหมเนี่ย
ได้
โอ้จะหนีอยู่แล้วอ่ะ
เมื่อสักครู่ต้องขออภัยผมประกาศเป็นเอกรังสิมันแต่ความเป็นจริงแล้วเขาคือเอกรังสิโรจน์ครับท่านเชิญครับ
ใบหน้างามงามไม่น่าใจดำเลยแก้วตาดำเหมือนน้ำย้อมผ้า ไม่เวทนาบ้างเลยจอมขวัญ เคยเขียนจอมอส่งไปขอรักอยู่ทุกวันกลับไม่รักคนบ้านเดียวกันไปผูกสัมพันธ์หนุ่มกรุงชื่นใจ ใบหน้างามงามไม่น่าใจดำเลยแก้วตา ใบหน้าสวยล้ำค่า แต่ใจกับหน้าผิดกันไกล ใจดำดำดำคุณปล่อยผมช้ำคนชื่นหัวใจ ไม่ยอมรักแล้วยังหลอกใช้ผมทำเท่าไรไม่เคยปราณี ทะเลทรายแห้งแล้งยังหาน้ำได้ แต่ผมหา น้ำใจ คนสวยสักหยดไม่มี มีแต่น้ำคำที่เหยียบและย่ำผมจนสิ้นดี ผมสุดช้ำน้ำตาไหลปลี ทำดีไม่เคยเห็นใจ คนสวยใจดำเชิญเถิดเชิญย้ำผมให้จมคุณจะเย้ยหรือคม ผมก็ยอมตรมไม่จากไปไหน จะรอรอรอจนกว่าคนสวยจะเห็นใจ จะเฝ้ารักรักคุณเรื่อยไปรักคุณจนตายคนสวย ใจดำ
นี่คือพระเอกช่อง7ผู้ไม่เคยทิ้งความรักในบทเพลงลูกทุ่งเอกรังสิโรจน์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สม่ำเสมอเหมือนเป็นญาติพี่น้องกันปัจจุบันไม่ใช่แค่พระเอกนะเป็น
ผู้กำกับแล้ว
ผู้กำกับแล้ว ละครคนเหนือคน
คนเหนือคนครับทางช่อง 7 SD
สนุกมาก เขียนบทเขียนเรื่องเอง
อ๋อ เขียนบทเองด้วย
แล้วก็แสดงเองด้วย
แสดงเองด้วย
โอ้โห
แล้วครบเลย
ดู
ร้องเพลงประกอบเองด้วยหรือเปล่าครับ
ร้องเพลงประกอบด้วยครับประกอบด้วย
เอ้าด้วยจริงด้วยจริง
ก็ เท่าที่พี่โน่พูดมาแหละครับ
ทำไมถึงอยากมาทำละครเรื่องนี้
จริงๆแล้วเราก็เป็นนักแสดงนี่เราก็เห็น ครูบาอาจารย์เราเห็นคุณอาฉลองทำนี่เราก็ดูท่านทำเราจะทำยังไงให้ได้อย่างสักเสี้ยวหนึ่งของท่านก็ดีแล้วท่านเก่งมากถือว่าคุณอาฉลองนี่เป็นผู้ให้กำเนิดเอกรังสิโรจน์ในวงการบันเทิงตั้งแต่ก้าวแรกเลยตั้งแต่อังกอร์เรื่อยมาถือว่าเป็นพ่ออีกหนึ่งคนที่ให้ชีวิตในวงการบันเทิงครับ กราบขอบคุณคุณอาด้วยนะครับ
แต่ว่าเรื่องแรกของพี่เอกนะ
ต้องติดตามลูกศิษย์อาฉลอง
ต้องบอก
คนเหนือคนเนี่ยครบทุกอย่างเลยนะคะที่ได้แบบเรียนรู้มา
คนเหนือคนประสบความสำเร็จได้ก็ต้องขอบคุณทางค่ายโคลิเซียมคุณพรพิมลมฤทัยนี่ไม่อั้นเลยอยากจะสั่งอะไรได้ทุกอย่าง แล้วก็ทีมงานคุณอาทองก้อนศรีทับทิมก็อยู่ช่วยเรา
เอาพี่น้องก้อน
อย่างสิ่งที่บุคคลที่เรารู้สึกว่าเราเป็นต้นแบบของเรามีหลายคนบนเวทีนี้ก็มี
อ๋อเหรอคะเขาดูอะไรที่เกี่ยวกับตัวพี่บ้าง
ครับ โอ้โหบนเวทีเลยฮะบางทีก็บิ้วเราอย่างนั้นอย่างนี้ให้เรามีพลังในการร้องเพลงฮะไม่ใช่ใครครับพี่นกบริพันธ์ของเรานี่เองครับ
อ๋อ นี่
โอ้ได้วิชาจากอาจารย์นกหลายอย่าง
วัน แรกเจอเขาเนี่ยแต่งเพลงกันเลยเขาคิดเนื้อเพลงขึ้น
โอ้แม่สีไพรแม่สีไพร
คิดเนื้อเพลงเดี๋ยวนั้นส่งเดี๋ยวนั้นโทรบอกพี่โอพนมพรพี่โอบอกเอาเลยโอเคเพลงนั้นมาเลย
ชื่นใจมาก
เป็นนักดนตรีด้วยว่างั้นเถอะ
เป็นนักดนตรีชีวิตก่อนมาเป็นพระเอกเป็นนักดนตรีใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูรายการเราจะเห็นว่าพี่เอกจะมาแจมกับพี่แอดคาราบาว แล้วก็แหลมบริสัน
ค่ะ
ทุกวันนี้วันเกิดพี่แหลมยังไปแจมกันอยู่กับพี่แอดคาราบาวอยู่ นะเขาเป็นที่รักของแอดคาราบาว เอาละวันนี้เรามาในฐานะของรุ่นพี่
ครับ
ค่ะ
ที่มีผลงานมากมายเรียกว่าหลากหลายจะมีอะไรฝากไปถึงเพื่อนๆนักแสดงและท่านผู้ชมที่เป็นแฟนๆอยู่ครับ
ค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณฮะขอบคุณแฟนๆทางช่อง 7 SD นะฮะเป็นมิตรรักแฟนเพลงแล้วก็แฟนละครกันด้วยดีเสมอมาหลายสิบปีวันนี้พิเศษเรามีของมาแจกให้มาเล่นเกมกันหน่อย
นี่มีลายเซ็นพร้อมเสื้อเหลืองสองสี
ก็เป็นเสื้อจากละครนะเสื้อจากละครคนเหนือคนครับ
พร้อมลายเซ็น
เหลืองกับสีได้
ที่พี่แกะ
นี่
พี่เอกใส่เลย
โอ้ดีจังน่ารักมากใช่ไหมคะ
พี่เอกใส่อยู่ด้วย
ครับ
แจกยังไงฮะ
เอาเป็นว่าต้องย้อนกลับไปดูในละครนิดนึงนะครับผม
ค่ะ
พระเอกของเราเนี่ยเมคาพารวยเนี่ยนะฮะร้องเพลงเมคาพารวยนี่ครั้งแรกสถานที่ไหนครับ
สถานที่ร้อง
สถานที่ร้องเพลงครับ
ไม่ยากไม่ยากคุณผู้ชมคะใครอยากตอบได้นะคะเข้าไปดูเลย bugaboo.tv ดูย้อนหลังได้ย้อน
ใช่ฮะ
แล้วก็
หลังรายการเราก็ได้เหมือนกัน
ไปตอบที่แฟนเพจ Facebook ของชุมทางดาวทองแล้วเดี๋ยวเราจะมอบเสื้อให้
ค่ะ
กับคนที่ตอบถูกเป็นคนที่7นะครับ
ผมจะตอบเลยได้ปะครับผม
คนที่ 7
เฮ้ย
มาแล้วเหรอพี่
ผีหลอก
ยังไม่ตายอะไรวะตายปุ๊บวิญญาณมาปั๊บ
เฮ้ยเลือดยังไหลอยู่เลย
ใช่
คุณพูดถึงเรื่องอะไรครับคุณนก
เมื่อกี้คุณหกล้มเลือดไหล
ไม่
คุณไปดูอะไรมาไปดูรายการหนังฆาตกรรมอะไรบ้าง
เฮ้ยพี่บะแสดงว่าพี่บะความจำเสื่อมไปแล้วอะ
พี่บะต้องสมองไม่ดีแล้วแน่เลย
ด้วย
เก่งจริงเลยเจ๋งเจ๋งเจ๋งเขาเป็นคนที่มีสปิริตมากเลย
มี
เดี๋ยวพี่นกเช็คก่อนว่าเขาเหมือนเดิมไหมเพราะเขาเมื่อกี้กระแทกเขา
เอาอย่างนี้ถามชื่อเขาดีกว่าว่าเขาชื่ออะไร
คุณชื่ออะไรครับ
เวียสุกลวัฒน์ครับ
เจ้า